เอาละค่ะมากันที่กิจกรรมดีๆนะคะที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนมหาวชิราวุธกันมั่งค่ะ นักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเพณีมวน้ำเงินขาวคัฟครั้งที่สิบค่ะเพื่อให้นักเรียนศิษย์เก่านะคะได้มีโอกาสลอบมาพัฒนาโรงเรียนและก็พบปะสร้างสรรค์ค่ะ และวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่สนามกีฬาโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลานางจันจิราพูนศรีค่ะประธานนักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลารุ่นที่เก้าสิบสี่หรือว่าเขาเรียกว่ารุ่นพันตาค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเพณีมวน้ำเงินขาวคัฟครั้งที่สิบค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายนวพลบุญญามณีประธานที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยตัวแทนนักเรียนศิษย์เก่าจากโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะพร้อมทั้งได้มีการจัดขบวนพาเหรดของนักเรียนแต่ละรุ่นด้วยค่ะ นางจันจิราพูนศรีประธานนักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลารุ่นที่เก้าสิบสี่หรือว่ารุ่นพันตานะคะก็ได้กล่าวว่าการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเพณีของนักเรียนศิษย์เก่ามหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาได้มีการดำเนินมาอย่างต่อเนื่องค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาจนถึงปัจจุบันโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อให้นักเรียนศิษย์เก่าเนี่ยได้มีโอกาสลอบมาพัฒนาโรงเรียนโดยได้ทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์รวมกันสืบสานความรักความศรัทธาและก็ความสามัคคีในระหว่างเพื่อนพ้องรุ่นพี่รุ่นน้องนักเรียนเก่าค่ะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะของนักเรียนปัจจุบันของโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านนางจันจิราพูนศรีก็ได้บอกเพิ่มเติมค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักเรียนเก่านะคะของมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลารุ่นที่เก้าสิบสี่หรือว่ารุ่นพันตาก็ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะโดยการแข่งขันนะคะก็จัดขึ้นระหว่างเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็ประกอบด้วยนะคะหนึ่งค่ะรุ่นศรีอยุธยาสองรุ่นลูกวชิระนะคะและสามค่ะรุ่นพระคันแพทย์เซรุ่นอัศวพาหุห้ารุ่นรามจิตติค่ะหกรุ่นจิ๋วสิบเอ็ดค่ะเจ็ดรุ่นพรานบุญแปดรุ่นเสื้อเหลืองค่ะเก้ารุ่นอัญชันสิบรุ่นมหาสมิทสิบเอ็ดรุ่นแดงค่ะสิบสองรุ่นนายแก้วนายควันและก็สิบสามคือรุ่นพัฒนานั่นเองค่ะนี่ก็เป็นชื่อรุ่นนะคะแต่ละรุ่นของพีพีศิษย์เก่าโรงเรียนมหาวชิราวุธค่ะ นี่ก็ถือเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะท่านผู้ชมนะคะในการที่จะจัดกิจกรรมขึ้นมานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการแข่งขันกีฬาแน่นอนค่ะว่าการเล่นกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลเป็นวอลเลย์บอลหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะคะกีฬาเนี่ยแน่นอนว่าเป็นยาวิเศษอยู่แล้วช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและที่สำคัญค่ะกีฬาเองนะคะจะเป็นตัวเชื่อมโยงที่ดีที่จะเป็นการสร้างความสามัคคีนะคะในหมู่คณะหรือว่าโดยเฉพาะเนี่ยค่ะรุ่นพี่รุ่นน้องศิษย์เก่านะคะจากที่บางบางที่เนี่ยไม่ได้พบกันนานนะคะพอรอบกันมากอะมาฟาดแข่งมาเล่นบอลกันนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะคือกิจกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ